มาครับ วันนี้ผมพามาดูที่เทนะดูที่บ่อกันมาแล้วเมื่อวาน สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม6ล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อ่ะเราเทดินไปแล้วนะเดี๋ยวพาชมที่เหลือครับวันนี้มาเก็บงานครับ มา5 คัน จะได้คันละกี่เที่ยวก็ค่อยวาดไปครับ ใครตามมา150 เที่ยวครับงาน ครบแล้วนะ ครบแล้วเหลือ เป็นงานวิ่งแถมครับ เราเทไปแล้วนะ เหลือวิ่งแถมอีก5 เที่ยวครับ ก็ขอกันครับคุยกันได้ งาน150ขอแถมคันละเที่ยว อันนี้งานเที่ยวนะครับเนี่ย ดูกองดินครับ ใส่มา5 ตักของ โกเปโก้อาริยะจัดให้ ก็ SK 200ครับใส่มา อ่ะเดี๋ยวรอชม รถ6ล้อมาเทดินแล้วกันครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านบุกกระสัง อำเภอวัฒนานครครับ ใครจะเข้ามาเดี๋ยวรอชมครับ มาแล้วครับ เสียเตา ลวงข้าว <laughs> สบริสุทธิ์ ส่งเข้าร่วมวิ่งครับผม ไล่กันมาติดๆครับกับเจ้ามอส จ้ะ โอ้ยมันดีดเหล้าขาวหรือเปล่าไว้นี่วะ โอ้ กากบาทดังกึ้งเลย โอ้แสดงว่ามาพร้อมกัน ไล่ๆกันมาเลย เป็นเที่ยวแถมครับเที่ยวนี้ไม่มีตั๋ว โอ้ยจัดหนักจัดเต็มมาเลยไหม เอ้ยไม่หกตักกันมานี่ มามามา ต่อไปก็เจ้ามอสครับ ตามอสห่อหมก โชคสลาวุธ ไล่ๆกันมาก็คู่แฝดเลยนะ พี่ไก่ครับคนจังไร <laughs> ระวังสายไฟเด้อ เมื่อวานนี้วิ่ง6 คันมันไม่ติดนะครับ ก็ เรากว่าจะมาเริ่มงานก็สายแล้ว กว่าแมคโครจะลง หน้าบ่อก็ วิ่งงานสายแล้วครับ ปกติรถ6 คันเนี่ยแมคโครตัวใหญ่ตักเนี่ยจบครับ150 เที่ยวนี้จบแน่นอน มา ถอยสายเด้า คันนี้สายเด้านะคันนี้ <laughs> ว่าไป โยกไหมโยกไหม โยกไหมโยกไหม โอ้ เลยตรงมาเลย เหลือน้อยก็ต้องมาครับ จะเหลือกี่เที่ยวเราก็ต้องมา เพราะเรามาวิ่งไว้แล้ว ถ้าจะคิดว่างานเหลือน้อยไม่มาก็ ครั้งต่อไปเขาก็ไม่เรียกเรานะครับ <laughs> ครั้งต่อไปเขาก็ไม่ใช้บริการนะ จะเหลือกี่เที่ยวมันก็ต้องมา จะไปที่ไหนต่อก็ค่อยว่ากันครับ เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกหนึ่งเที่ยวครับรถแถม น่าจะเป็น มหาโจนะ ใส่มาหน่อยแหละ บอกว่าแลนเพื่อนำ
เสียตัก
เจ๊ตัก โอ้ทางนี้อ่านเกมไป
ว่าบอกเขาดิ แถมแน่มัน
6 ตักเลย
บอกดักเครื่อง
อ๋อ
มันอุ่มมาได้ ยืนลอกหน้าอุ่มมาได้
เดี๋ยวเรารอ รถครบก่อนครับเดี๋ยวมาหาโจนะกลับไปเอาเที่ยวแถมอยู่ ก็ เมื่อวานนี้ว่าพูดถึงเรื่องนายหน้าแล้วก็แต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง การทำงานนะครับ ผมว่า เมื่อวานนี้งานไม่เสร็จเพราะอะไรด้วยมันก็หลายๆอย่างนะ หนึ่งเราเริ่มงานสายครับ สอง คือ เถ้าแก่แมคโครหาคนขับแมคโครไม่ได้ครับเมื่อวานนี้ ก็เลยขับเอง ไม่คล่องเท่าไหร่ครับแมคโครไม่ฉมังเท่าไหร่ แล้วก็ สามรถไถ คันเล็กดันไม่ทัน รถก็มาออคิวกัน ระยะทางแค่นี้ ก็ มันต้องเสร็จครับ150เที่ยว แมคโครตัวใหญ่ ถ้าวันไหนเอามาแล้วมาหาโจ คือ ถ้างานจะสมบูรณ์แบบนะครับ ราบรื่น หนึ่ง แมคโครต้องคล่องครับคนขับต้องคล่องต้องอ่านเกม เนี่ยเหมือนขุดลอกหน้าดินมาเงี้ย ขุดลอกหน้าดินมา มันเสียเวลาตรง เราเกาเราขุดนี่แหละแมคโครแต่ถ้าคล่องนะ ไม่นานครับ แล้วก็ หนึ่งแมคโครคล่อง สอง เมื่อวานนี้เจ้าของที่โบกรถเองครับแกก็ไม่เคยโบกไม่เคยอะไรนะแกก็ชี้ไปชี้ไป ชี้แล้วก็เดินไปครับเดินไปพอรถถอยหาแกก็เดินหนี เดินหนี <laughs> คล้ายๆว่ากลัวรถจะชนนะครับเดินหนีไอเราก็ เลี้ยวหานะว่าแกจะให้ลงตรงไหนเนี่ย แล้วก็เรื่องแจกตั๋ว เนี่ย สมมติว่าดำอย่างเงี้ยกว่าแกจะฉีกตั๋วได้กว่าจะฉีกตั๋วได้กว่าจะยื่นให้คนขับ มันช้าไปครับ แล้วรถไถก็ดันไม่ทันอย่างเงี้ย อย่างว่าครับงาน แต่ละวันแต่ละชุด ถ้าเจอทีมงานคุณภาพงานก็ออกไวครับจบไวแมคโครก็ ตักได้วันละ140 150อ่ะครบทุกคันแล้วครับวันนี้ผมพาชมที่แปลงเทดินนะ150เที่ยวครับรวมกับรถแถมก็เป็น155เที่ยว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ผมขอล่ำลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะในช่อง YouTube 6ล้อเปื้อนฝุ่น สวัสดีครับ